ดังต้นไม้น้อยๆที่รอคอยแสงตะวัน เปรียบเหมือนดังตัวฉัน จะฝ่าฟันให้ถึงจุดหมาย บนเส้นทางเดินระหงระเหินแม้ไกลปลายทาง กับหัวใจที่ยังเปราะบางเปลี่ยนด้วยความหวังใจสั่งต้องรอ ก้าวเดินบนทางฝัน สักวันคงจะได้ดี ลูกชายของพ่อคนนี้ จะเอาดีให้พ่อ
อาหารเช้าวันนี้พ่อต้มผักให้กิน
จะอดจะทนต่อคำว่าจน จะไม่ยอมท้อ
น้ำพริก กบนะฮะ
จะเก็บออมคำว่ารอเปลี่ยนคำว่าท้อให้เป็นแรงใจ
น้ำจืดมะระ บ้านๆ
จะเอาดวงตะวัน มากลั่นความฝันให้กลายเป็นจริง จะเอาคำว่าแพ้ไปเก็บไปทิ้งให้ห่างจากตัวเอง
ลาแม่เถอะ มีนากระโม
ดาวที่อยู่แสนไกลจะเก็บมาไว้ให้ได้บนหิ้ง
ตอนนี้ลุงกินข้าวกับปู โอ้ยกับตา ถ่ายภาพไว้ให้มีนาดูตอนมีนาเป็นสาว
จะถักจะทอให้ฝันเป็นจริงด้วยหัวใจด้วยแรงแห่งสองมือ
แล้วก็ผักสะเดาต้ม
ฝันและหวังเจ้าเอ๋ย
มะเขือต้มตาปลูกไว้เต็มบ้านเลย
อย่าได้เลือนลบเลยจากใจ รักศรัทธาคงไว
พี่ก็ได้เคยจ้าปูว่าตาว่า
้ นำพาไปสู่ความจริง จะเหนื่อยแค่ไหนลำบากอย่างไร
ฝีมือ ผลกบของตาอร่อยมาก
จะไม่ยอมทิ้ง
ลุงกินข้าวสองจานแล้ว
ลมหายใจยังไม่หยุดนิ่งจะสู้อย่างสิงให้ถึงเส้นชัย
โอเคครับนี่คือสะสางและ ล้างจาน วันนี้จะเป็นลูกน้อยของฉัน
จะเอาดวงตะวัน มากลั่นความฝันให้กลายเป็นจริง
เรามาขัดความออกเลย
จะเอาคำว่าแพ้
โอเคครับ เดี๋ยวผมล้างแล้วนะครับ
ไปเก็บไปทิ้ง ให้ห่างที่ตัวเอง
ครับตอนนี้ก็ <laughs> ล้างจานเก็บแล้วนะฮะ
ดาวที่อยู่แสนไกลจะเก็บมาไว้ให้ได้บนหิ้ง
มาล้างจาน
จะถักจะทอให้ฝันเป็นจริง
โคกบอกว่า อยู่สบายเกิน
ด้วยหัวใจด้วยแรงแห่งสองมือ
ทั้งพี่ทั้งน้องไม่ค่อยได้ช่วยอะไร ก็ได้ลองมาทำเองครับ
ฟังและหวังเจ้าเอ๋ย
อายุจะห้าสิบแล้วนะครับ
อย่าได้เลือนลบเลยจากใจ
ยังโดนพ่อบ่น
รักศรัทธาคงไว้
ก็เรียบร้อยดีครับ
นำพาไปสู่ความจริง
โอเคครับวันนี้ก็จบภารกิจเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
จะเหนื่อยแค่ไหนลำบากอย่างไร
นี่นะครับที่
จะไม่ยอมทิ้ง
ก้อนข้าวโรงสีน้อยๆของพ่อนะฮะ
ลมหายใจยังไม่หยุดนิ่งจะสู้อย่างสิงให้ถึงเส้นชัย
อยู่ใกล้ ความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายไม่โก้หรู นะฮะ พ่อแก่ก็อิ่มแล้วก็มา
ลมหายใจยังไม่หยุดนิ่งจะสู้อย่างสิง
ที่บ้าน มาชื่นชมธรรมชาติหนองนาก่อน
ให
ข้าวก็กำลังเขียวขจีเลยนะครับ
้พ่อภูมิใจ
มาที่ไรผมจะถ่ายรูปท้องนาทุกครั้งนะฮะ เพราะว่าเราเป็นลูกชาวนานะฮะ
พ่อภูมิใจพูดอย่างนี้สิ
ให้พ่อภูมิใจ
อ่า แล้วเวลาร้องก็เอาเสียงนี้ ให้พ่อภูมิใจ
ร้องร้องเหมือนจนพูดอ่ะ
อ่า
ร้อง
ให้พ่อภูมิใจ
ตอนนี้ อ่า แต่ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ไงเวลาพูดให้พ่อภูมิใจแต่เวลาร้อง